ก็กลับสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารีวิวมาตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องเราก็จะมารีวิวของใหม่ทั้งหมดนะครับน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในปลายเดือนนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับน้องเราก็จะมีของใหม่อัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของหมัดตัวใหม่นะครับน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องเราก็มีชุดตัวใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้หมัดฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องหรือว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากรู้ข่าวสารใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆหรือของฟรีนะครับเนาะเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะทุกคลิปนะครับถ้าคลิปไหนมีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับเพชรฟรีๆจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปได้เลยนะครับวงน้องในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่พี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับเนาะที่แบบว่าเปิดเซิร์ฟมาจะได้นะครับวงน้องก็คือสายฟรีนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นทางด้านของกิจกรรม Lucky Royale นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ซ้ายมือนะครับวงน้องจะเป็นชุดที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็ชุดขวามือนะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของ Lucky Diamond นะครับเนาะที่แบบว่าจะได้ใช้เพชรสุ่มนะครับเนาะหรือว่าใช้บัตรเพชรสุ่มนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เท่ากับว่าชุดซ้ายมือของฟรีนะครับเนาะชุดขวามือเป็นของเติมนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับวงน้องหรือว่าอยากได้ชุดผู้หญิงนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับวงน้องก็คือชุดงัวน้อยตัวนี้นะครับเนาะจ้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุ่มได้ฟรีๆได้เลยนะครับวงน้องก็สายฟรีเตรียมรอรับได้เลยนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดเลยนะครับเนาะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะครับวงน้องเพราะว่าจะอัปเดตแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดใหม่ๆนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวแรกก็เป็นทางด้านของชุดฟรีๆไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็ มีทั้งหมัดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ของเท่ๆนะครับวงน้องมีแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของเท่ๆอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะอันแรกที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางนะครับวงน้องที่แบบว่าโก่งหลังมาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องท่าทางสุดตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น Rampage 4.0 นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตาล็อบบี้นะครับวงน้องก็มีทั้ง Free Fire Max Free Fire ธรรมดานะครับเนาะที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นทางด้านของ Free Fire Max นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหน้าล็อบบี้จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับหน้าตาล็อบบี้นะครับวงน้องแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของ skin ice wall นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มี4 skin นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่ skin เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ice wall ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็ยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือกระเป๋านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่ามีทั้งของฟรีแล้วก็ของเติมนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin อาวุธต่างๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ machete นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีครบเซตเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทั้งของฟรีแล้วก็ของเติมนะครับวงน้องก็คือ M14 นะครับเนาะหรือว่า M14 นะครับวงน้องจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมี skin ice wall แจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะ skin ระเบิดแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะตัวใหม่นะครับเนาะเคียวตัวใหม่อะไรประมาณนี้นะครับวงน้อง skin Barrett นะครับเนาะ AC 80นะครับวงน้อง SKS นะครับเนาะแล้วก็มี AN94 ด้วยนะครับเนาะทอมสันก็มีนะครับวงน้องก็จับเป้ามาเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องสำหรับของฟรีๆหรือว่าของใหม่ๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือคาตานะที่จะอัปเดตเข้ามาก็มีนะครับเนาะแล้วก็มี Desert ตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เรื่องชุด EVO นะครับวงน้องก็คือ skin ปืนที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็น skin ปืน EVO นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วก็มีชุด EVO ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีของเยอะมากนะครับวงน้องแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คล้ายๆชุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคล้ายๆชุดที่แบบว่า Booyah นะครับวงน้องก็คือมีสีแบบนี้นะครับเนาะคล้ายๆชุด Booyah นะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของชุด คอบบ้าด้วยนะครับวงน้องแต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีสีตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเต็มของมันก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือชุดที่ rare ที่สุดนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดสีแดงตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าพี่คิดว่าน่าจะ rare ที่สุดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็หน้าเข้าเกมนะครับวงน้องก็คือจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะถ้าสังเกตดีๆนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็มี3ชุดเลยนะครับวงน้องก็คือคล้ายๆ The Flash เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องไม่แน่นะครับเนาะเราอาจจะไป vs กับ The Flash ก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะมี3สีนะครับวงน้องแล้วก็ชุดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือชุดที่แบบว่าจะได้รับนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็คือซื้อชุดเดียวนะครับเนาะได้ฟรีถึง3ชุดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะแล้วก็ทรงผมก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คล้ายๆชุดคอบบ้านเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นด้วยนะครับวงน้องสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะยังจะมีทางด้านของหมัดตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมัดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ถือว่าหมัดตัวนี้นะครับเนาะจะเป็น2สีนะครับวงน้องอยู่ในคนเดียวกันเลยนะครับเนาะหรือว่าอยู่ในหมัดเดียวกันเลยนะครับวงน้องจะมีสีแดงกับสีฟ้านะครับเนาะที่แบบว่าคนละข้างนะครับวงน้องข้างนึงเป็นสีแดงข้างนึงเป็นสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็มีข่าวหลุดมานะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top up นะครับที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็คือแจกให้ฟรีๆในนาทีนี้นะครับวงน้องก็คือแจกให้ฟรีๆแบบสายเติมนะครับเนาะใครที่แบบว่าเติมกิจกรรม top up ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับหมัดฟรีๆแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากนะครับวงน้องกับ skin หมัดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Rampage นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆนะครับวงน้องเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีกิจกรรม login ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะมีการสะสมเยอะแยะมากมายด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาปลายเดือนนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะมากนะครับวงน้องกิจกรรมจะอัปเดตนะครับเนาะก็อีกไม่นานนะครับวงน้องก็อีกวัน2วันนะครับเนาะจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่แล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่มีเงินตอนนี้นะครับวงน้องกำเงินตัวเองไว้ให้ดีนะครับเนาะเพราะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็มีเยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับวงน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะแล้วก็ FC คนใหม่นะครับใครคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วเป็น FC คนใหม่นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย